สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลกที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วเหนือเสียงระดับตำนาน ซึ่งในปี 2025 นี้ได้ถูกอัปเกรดใหม่พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยยิ่งขึ้น นั่นก็คือ MiG-31 Foxhound จากประเทศรัสเซีย MiG-31 เป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นความเร็วสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยมิคอยันดีไซน์บูโรตั้งแต่ยุคสมัยสงครามเย็นโดยใช้พื้นฐานมาจาก MiG-25 แต่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองการรบในระดับที่สูงขึ้น มีความสามารถพิเศษในการบินด้วยความเร็วระดับแมท 2.83 ซึ่งเร็วกว่าเสียงเกือบ 3 เท่าและยังสามารถทำงานได้ในระดับความสูงมากกว่า 20,000 เมตร ในเวอร์ชันปี 2025 นี้ MiG-31 ได้รับการอัปเกรดระบบเรดาร์ใหม่แบบ Zaslon-AM ซึ่งสามารถตรวจจับเครื่องบินศัตรูได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้มากถึง 24 เป้าหมายพร้อมกันนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมอาวุธนำวิถีให้โจมตีพร้อมกันได้ถึง 6 เป้าหมายในเวลาเดียวกัน ห้องนักบินของ MiG-31 ปี 2025 ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัล Head Up Display และระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ซึ่งช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้ง่ายและเร็วขึ้นในภาวะการรบที่มีความกดดันสูง MiG-31 ยังถูกออกแบบให้ทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมอากาศหนาวจัด เช่นในเขตไซบีเรียทำให้เหมาะสำหรับการลาดตระเวนระยะไกลในพื้นที่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งรัสเซียใช้ MiG-31 เป็นกำลังหลักในการคุมพื้นที่ทางอากาศฝั่งอาร์กติก อาวุธที่ติดตั้งบน MiG-31 นั้นถือว่าแข็งแกร่งและล้ำสมัย สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-33 R-37 และขีปนาวุธความเร็วสูง KH-47M 2 คินเจ้า ซึ่งเป็นอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลกว่า 2,000 กิโลเมตรได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เครื่องยนต์ของ MiG-31 เป็นแบบ D30F6 Turbofan 2 เครื่องยนต์ให้แรงขับรวมมากกว่า 30,000 ปอนด์สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมค 2.8 และยังสามารถไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกโดยเฉพาะ แม้ว่า MiG-31 จะไม่ได้เป็นเครื่องบินรบที่ใหม่ที่สุดในสายการผลิตของรัสเซีย แต่ด้วยการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารและเรดาร์ในเวอร์ชัน 2025 นี้ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นที่มีสมรรถนะสูงที่สุดในโลก และยังมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย ในส่วนของราคานั้น MiG-31 Foxhound ปี 2025 ที่ผ่านการอัปเกรดเต็มรูปแบบราคาประมาณ 60-70 ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 300 ถึง 2,700 ล้านบาทแล้วแต่แพ็กเกจและอุปกรณ์เฉพาะทางที่เลือกใช้งาน ปัจจุบันมีหลายประเทศที่แสดงความสนใจในการนำ MiG-31 เข้าประจำการโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางทหารกับรัสเซีย เช่นเบลารุส คาซัคสถาน หรือประเทศในเอเชียกลางบางแห่ง แม้ MiG-31 จะไม่เหมาะสำหรับการรบแบบ dogfight ในระยะประชิดเหมือนเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง Su-57 หรือ F-35 แต่จุดแข็งของมันคือความสามารถในการตรวจจับ ติดตามและทำลายเป้าหมายจากระยะไกลอย่างแม่นยำ พร้อมทั้งปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศ ในอนาคตยังมีแนวโน้มว่ารัสเซียอาจพัฒนา MiG-41 ซึ่งจะมาแทนที่ MiG-31 โดยตรงแต่จนกว่าจะถึงวันนั้น MiG-31 Foxhound ยังจะคงทำหน้าที่เป็นดวงตาและมือสังหารบนท้องฟ้าของรัสเซียต่อไปอีกหลายปี หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ